ตอนนี้กิฟอยู่ที่วัดขัวแคร่นะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยมากเลยนะ ขับรถมาเชียงรายทีไรผ่านทุกที วันนี้ได้มีโอกาสแวะเข้ามากราบนะ
หลวงพ่อองค์ใหญ่ในพระวิหาร
องค์
แต่ก่อนจะเดินเข้าไปถึงพระวิหาร โอ้โห เจดีย์องค์นี้สวยมากนะคะ อยู่ด้านหลังของพระวิหารนั่นเอง
คือหลวงพ่อโตนะ เป็น พระประธานในพระวิหารนะ องค์ใหญ่มาก นะนี่ แล้วดูพระวิหารนะกิฟแพลนกล้องให้ดู โหพระวิหารทั้งสูงทั้งใหญ่นะ ถ้าใครมาจังหวัดเชียงรายนะกิฟแนะนำว่าต้องเข้ามากราบสักการะนะคะองค์พระประธานในพระวิหารหลวงแห่งนี้นะคะท่านมีพระพักตร์ท่านเนี่ยมีความเมตตามากเดี๋ยวกิฟพาไปเดินไปดูจุดต่อไปอยู่ทางด้านหลังนะ ตรงนี้เป็นจุดที่2นะมณฑปเทพเวทีสิริธรรมโสภณด้านในเนี่ยจะประดิษฐานพระเจ้าพันตนนะ ภายในพระวิหารของพระเจ้าพันตนเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะคะอยู่ตาม คือด้านบนนะเรียง วางเรียงรายอยู่นะนี่ ก็เป็นการทำบุญนะเวลาคนมาทำบุญเขาก็จะเขียนชื่อ แล้วก็เอาพระพุทธรูปองค์เล็กเนี่ยมาประดิษฐาน ไว้ในพระมณฑปนะ องค์นี้นะมีพระนามว่าพระเจ้าพันตนนะ แกะสลักจากหินเขียวนะ พระหินหยกนะจะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ทั้งสี่ทิศเลยนะ ใน วิหาร พระเจ้าพันตน แต่ละจุดก็จะมีความงดงามนะแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปที่มีความสวยงามมากนะตรงนี้พระเจ้าพันตนนะ หรือภาษาเหนือเนี่ยจะอ่านว่าพระเจ้าพันตน
ตรงบริเวณด้านหลังพระวิหารเนี่ยจะเป็นพระเจดีย์สีขาวที่ไล่ระดับขึ้นไปเป็นสีทองนะคะ รอบพระเจดีย์เนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูปเรียงรายตามซุ้มประตู รวมถึงมีรูปปั้นด้วยนะคะ เราจะเห็นว่ารอบๆของซุ้มพระวิหารเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปปั้นของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เรียงรายล้อมรอบองค์พระเจดีย์เลย หากเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมแวะไหว้พระขอพร เสริมสิริมงคลและเก็บภาพสวยๆที่วัดขัวแคร่กันนะคะ